ด่านตรวจฉี่เจอสีม่วง ชัวร์หรือมั่วนิ่ม เอายังไงดีถึงจะรอด สวัสดีครับ
ครับ
มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์และทนายเลิศ เกิดประเด็นดราม่ากันนะครับ เมื่อมีด่านสภ.แห่งหนึ่งในเขตสมุทรปราการมีการตรวจแล้วพบยาเคนะฮะมีการตรวจปัสสาวะผลเป็นสีม่วง หลังจากมีการโวยวายญาติผู้เสียหายมาถึงตรวจกลายเป็นการบูรนะฮะแล้วผลตรวจฉี่กลับกลายเป็นปกติ เฮ้ยแล้วทีนี้ทำยังไงนะถ้าเกิดเราไปเจอกรณีแบบนี้เนี่ยเอายังไงดีเราถึงจะรอดมันต้องมาทำความเข้าใจกันนะฮะว่าการตรวจฉี่เขาเอาเยี่ยวใครมาตรวจแล้วมันกลายเป็นสีม่วงยังได้ยังไงที่มาตรวจซ้ำแล้วกลายเป็นปกติ ในข้อกฎหมายตรงนี้เรามาดูกันชัดๆหนึ่งนะครับว่า ในส่วนกฎหมายที่ให้อำนาจเจ้าหน้าที่ในการตรวจเนี่ยปกติมันจะมีเจ้าหน้าที่อยู่สามชุดใช่ไหมครับที่สามารถที่จะทำการตรวจได้มีชุดไหนบ้างครับป๋า
ครับครับ ตามปปสครับ เจ้าที่ปปสครับ
ครับ ครับอันที่สองคืออะไรครับ
อ่า พรบเอ่อตามกฎหมายยาเสพติดครับ
ครับ แล้วเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งที่มีอำนาจนะฮะ
ตามพรบจราจรครับ
ครับซึ่งปปส.เขาก็จะใช้พรบป้องกันและปราบปรามยาเสพติดมาตราสิบสี่ทวิส่วนเจ้าหน้าที่ปกครองและตำรวจคือ ห้าสิบแปดทับหนึ่งนะฮะของพรบยาเสพติดให้โทษส่วนจราจรเขาก็ใช้อำนาจของพรบจราจรทางบกสองห้าสองสองมาตราสิบสามทวิ
สี่สิบสามทวิครับ
เขาบอกยังไงป่ามีอำนาจยังไง
เขาบอกว่า หัวหน้าพนักงานจราจรให้หัวหน้าพนักงานจราจร
ครับ
พนักงานสอบสวนเจ้าพนักงานจราจรหรือผู้จัดการ
ครับ ครับ
จัดให้มีการตรวจสอบผู้ขับขี่รถบางประเภท
ครับ
ตามที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำหนด
ปัจจุบันประเภทไหนบ้าง
ได้ทั้งหมดครับตามพรบ
ครับเป็นรถตามความหมายพรบรถยนต์ซึ่งมันครอบคลุมเกือบหมดแล้วตอนนี้
รถยนต์ ครับ
คอมเมนต์นะฮะเฉพาะผู้ขับขี่คนนั่งมาด้วยไม่มีสิทธิ์ไปตรวจเขานะครับ ซึ่งระเบียบการตรวจหลักเกณฑ์และวิธีการเขาให้ทำตามอะไรครับป๋า
ให้เป็นตามหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติในกฎกระทรวง
ครับ
สองห้าสี่แปด
ครับซึ่งกฎกระทรวงตัวนี้ทนายอานนท์กับทนายเลิศมานั่งดูแล้วนะฮะกำหนดวิธีการนะครับหนึ่งก็คือการตรวจเบื้องต้นใช้วิธีการตรวจแบบให้ ปฏิกิริยาการเกิดสีการตรวจยืนยันผลให้ตรวจที่โรงพยาบาลของรัฐนะครับข้อสองวิธีการตรวจก็คือต้องมี จัดให้มีกระป๋องนะฮะปากกว้างหกสิบมิลลิเมตรนะฮะซึ่งเป็นแก้วหรือพลาสติกก็ได้โดยมีผู้ควบคุมการตรวจเขาก็กำหนดในระเบียบตัวนี้ไว้นะครับและนอกจากนี้หากมีการตรวจพบ นะครับเขาจะต้องมีการ เก็บปัสสาวะซึ่งตรวจพบมีการปิดผนึกติดแถบกาวเซ็นรายชื่อกำกับไว้ อ่าย้ำนะครับจะต้องเป็นฉี่ที่เหลือจากการตรวจไม่ใช่ไปฉี่ใหม่หรือไปเอาฉี่ที่ไหนมา ตรงนี้ต้องมีการปิดผนึกเซ็นกำกับส่งตรวจยืนยันผล ซึ่งในการตรวจเบื้องต้นมีอำนาจควบคุมตัวไหมครับป๋า
ไม่มีครับ
ครับจะต้องมีการสอบถามชื่อที่อยู่ประวัติแล้วปล่อยตัวไปเมื่อมีการยืนยันผลเสร็จถึงจะ เรียก
ครับ
เรียกตัวกลับมาแจ้งข้อกล่าวหานะครับตรงนี้
เรียกมา
แล้วทีนี้ว่าในส่วนของถ้าเกิดว่าเราไปตรวจเจอจริงๆบอกเฮ้ยมีวิธียังไงครับพี่อานนท์นะเอาตรวจเอาเยี่ยวผมหรือเยี่ยวใครเข้าไปตรวจนะฮะแล้วมันเป็นจริงหรือเปล่าทำไมเคสนั้นมันกลายเป็นว่าเฮ้ยตรวจเป็นสีม่วงพอเข้ามาโวยวายยืนยันกลายเป็นปกติ ตรงนี้นะฮะผมอยากให้ข้อสังเกตไว้เลยว่ากรณีว่าเราจะเข้าไปตรวจ ในขั้นตอนแรกเนี่ยฮะที่ผมย้ำนะฮะว่าให้พยายามตรวจสอบกันนิดนึงนั่นก็คือตามพรบนี้มีอำนาจตรวจเฉพาะผู้ขับขี่เท่านั้น คนที่นั่งมาญาติพี่น้องไม่มีอำนาจในการไปตรวจเขานะครับสองการที่เขาจะตรวจเรานะฮะเบื้องต้นต้องแสดงความบริสุทธิ์นะครับหนึ่งอ่าในตัวของเจ้าหน้าที่ผู้ทำการตรวจมีอะไรไหมในซอกเล็บซอกมือมีอะไรไหม จากนั้นที่สำคัญนะฮะคือกระป๋อง กระป๋องที่ตรวจเนี่ยผมเคยสู้คดีกันที่ศาลมุกดาหารนะฮะ กระป๋องนี่ยังเป็นข้อกังขากันอยู่ว่าเฮ้ยกระป๋องมันมีอะไรมีใครไปป้ายอะไรไหมตรงนี้นะฮะก่อนที่เราจะรับกระป๋องไปตรวจนะเป็นแก้วหรือพลาสติกซึ่งมีปากกว้างหกสิบมิลลิเมตรตามกฎเขานั่นแหละ คุณดูให้ดีดมดูหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่หากไม่พอใจเปลี่ยนกระป๋องได้นะฮะขอเปลี่ยนเดี๋ยวนั้นเลย แล้วการตรวจนะครับคุณต้องถ่ายวิดีโอไว้ตั้งแต่ขั้นตอนการรับกระป๋องมาฉี่นะฮะแต่ตอนฉี่ไม่ต้องไปจ่อให้อุจจาระขนาดนั้นนะฮะเดี๋ยวภาพจะโดนตัดนะครับเราเอาแค่ว่าฉี่ออกมาเสร็จแล้วก็เอาฉี่ไปทำการตรวจ ในขณะที่ทำการทดสอบบอกคุณอย่าละสายตา นะฮะไม่ใช่บอกเฮ้ยไปเอากุญแจที่รถเฮ้ยลูกร้องไห้ที่รถคดีที่ผมเกิดปัญหาคือตอนตรวจไม่อยู่ นะฮะพูดง่ายๆว่าหลังจากที่คุณฉี่ออกมาคุณเฝ้าฉี่คุณเหมือนทองคำเลย นะฮะเฝ้าฉี่คุณให้มันเหมือนทองคำเลยนะฮะเอาไปตรวจจนกระทั่งมีการทดสอบเกิดปฏิกิริยาตรงนี้นะครับเราต้องจับวิดีโอไว้ทั้งหมด ทีนี้หลังจากมีการตรวจผลเป็นบวกนะฮะ อันไหนเจอสารเป็นบวกเป็นลบครับป๋า
ครับ สารเป็นบวก
ครับ
ถ้า ถ้าเป็นบวกนี่ถือว่าเรา
ตรวจเจอ
ตรวจเจอ
ถ้าเป็นลบคือตรวจไม่เจอ
คือไม่เจอ
นะฮะ การที่เราตรวจเจอปั๊บเบื้องต้นในการที่เราจะต่อสู้คดีบอกเฮ้ยเราต้องทักท้วงขอตรวจใหม่ ขอตรวจใหม่เดี๋ยวนั้นนะฮะทันทีเลย สองให้ให้ปรากฏภาพในวิดีโอด้วยนะ สองก็คือเมื่อตรวจแล้วนะฮะผลยังเป็นบวกเราจะต้องให้การปฏิเสธนะฮะแล้วไปทำการตรวจยืนยันผลเพราะว่าปกติตรวจเจอเขาไม่มีอำนาจในการที่จะควบคุมตัวอยู่แล้ว
ครับ
เราต้องรีบไปตรวจเพื่อเปรียบเทียบผลในทันที นะคดีที่ผมสู้อยู่ที่มุกดาหารมีปัญหาเรื่องการตรวจเปรียบเทียบช้า นะฮะแล้วผู้ชำนาญการมาเบิกความว่าผลอาจเปลี่ยนแปลงได้ภายในวันหรือสองวัน
ครับ
จุดนี้แหละฮะที่จะแพ้ชนะกันถ้าคุณออกจากจุดตรวจคุณต้องตรวจเปรียบเทียบผลทันทีนะครับ แล้วสิ่งที่คุณต้องรู้นะฮะว่าในการที่เขาจะเอาผลไปยื่นฟ้อง กฎหมายกำหนดว่าจะต้องเป็นการตรวจประเภทแยกสารนั่นคือต้องตรวจที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์เท่านั้น เขาเรียกว่าเป็นการตรวจแบบ immunoassay นะฮะ immunoassay คือแยกสารว่ามีสารเสพติดเมทแอมเฟตามีนปรากฏอยู่ในฉี่ตรงนั้นเขาจึงจะมีผลในการไปยื่นฟ้องได้ถ้ามีแต่ไอ้สองขีดหรือผลบวกน่ะฟ้องไม่ได้ต่อให้โรงพยาบาลเอกชนหรือโรงพยาบาลของรัฐก็ช่างที่ไปตรวจแบบ ปฏิกิริยาของสีไม่สามารถส่งฟ้องได้นะครับจะต้องส่งฟ้องได้โดย การตรวจวิธี immunoassay เท่านั้นนั่นคือแยกสารประกอบ นะครับตรงนี้จำกันไว้ให้ดีๆหลังจากตรวจเปรียบเทียบเราก็ไปตรวจศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์แยกสารเลยนะครับหลังจากตรวจเสร็จเราก็ให้การปฏิเสธแล้วนำผลตรงนี้เข้าไปพบพนักงานสอบสวน นะฮะเพื่อเปรียบเทียบผลในทันที หลังจากนั้นคุณก็ไปสู้คดีกันในทางศาล นะครับตรงนี้เราก็สบายแล้วฮะฉี่เราไม่ต้องม่วงนะครับว่าเป็นฉี่ใครให้ฉี่เราหรือเปล่าให้ระวังไอ้กระป๋องให้ดีว่าโดนป้ายโดนอะไรไหมเฝ้าให้เหมือนฉี่ทองคำเลยนะฮะเอาตั้งแต่ฉี่ออกมาไปดูไปเฝ้าดูปฏิกิริยาเอากับเขาให้ครบทั้งหมดแล้วต่อไปการตรวจฉี่ในด่านคุณจะปลอดภัยเจอสีม่วงไม่ต้องตกใจทำแบบที่ผมว่านี้เลยนะครับมีเคล็ดสาระความรู้ดีๆผมกับพี่เลิศก็จะมาให้ความรู้กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
นะ